สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Warangkana MALIPUM รหัสนิสิต 6021601530 สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ สถานที่ฝึกงาน โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมค่ะ การฝึกงานโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการฝึกงานเฉพาะด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 รายงานการฝึกประสบการณ์ฝึกงานนี้นะคะ เพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆในการฝึกงาน และฝึกทักษะการทำงานก่อนการปฏิบัติงานจริงในโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ในช่วงเวลา 25 พฤศจิกายน ถึง 6 ธันวาคม 2562 ค่ะ วัตถุประสงค์ของการฝึกงานนะคะ เพื่อฝึกทักษะการทำงาน ความรับผิดชอบ และความมีระเบียบวินัยในการทำงานก่อนการปฏิบัติงานจริง และช่วยฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการมีประสบการณ์ทำงานในการประกอบอาชีพต่อไปภายหลังค่ะ ลักษณะงานที่ได้ฝึก การฝึกงานในห้องปฏิบัติการและงานจิตอาสาค่ะ ขั้นตอนการย้อมสี White Giemsa คือการนำ dry blood smear มาจุ่มลงในเมทานอลทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที จากนั้นย้อมด้วยสี White Giemsa ทิ้งไว้ประมาณ 6 นาที แล้วแช่ต่อด้วยน้ำกลั่น 6 นาที ล้างสไลด์โดยผ่านน้ำประปา เช็ดสีส่วนเกินด้านหลัง blood smear ทิ้งไว้ให้แห้ง ตรวจดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เพื่อนับจำนวนเซลล์ค่ะ การตรวจวิเคราะห์ทางเคมีในปัสสาวะ จะใช้แผ่นตรวจสำเร็จรูปในการตรวจจุ่มลงในน้ำปัสสาวะ เมื่อน้ำสัมผัสกับสารเคมีที่เป็นตัวทดสอบ ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนสี จากนั้นนำแผ่นตรวจสำเร็จรูปที่เปลี่ยนสีมาอ่านผลค่ะ เครื่องตรวจนับเม็ดเลือดนะคะ เครื่องจะมีระบบดูดเลือดโดยอัตโนมัติ และนำไปผสมกับน้ำยาชนิดต่างๆ ในแต่ละ chamber จากนั้นจึงนำไปผ่านขั้นตอนการนับ มีหลักการต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. Impedance นะคะ จะเป็นหลักการที่ใช้ตรวจนับ RBC และ PLT 2. การตรวจหาค่าฮีโมโกลบิน 3. การตรวจหาปริมาณ BASO และ WBC ค่ะ 4. การตรวจหาแยกชนิดของเม็ดเลือดขาว งานจิตอาสานะคะ จะมีการให้นมวัว เลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็อาบน้ำแพะค่ะ อันนี้จะเป็นหน่วยเวรเปลนะคะ จะคอยช่วยคนที่พาสัตว์มาหาหมอค่ะ ในการกรอกเอกสารต่างๆ แล้วก็ชั่งน้ำหนักสัตว์ด้วยค่ะ มีการทำความสะอาดคอกม้าและอาบน้ำม้าด้วยค่ะ การเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในการดูการผ่าตัดกระเพาะวัวและตัดกีบเท้าของแพะค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ ปัญหาและอุปสรรคขณะฝึกงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ฝึกตนเองเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย ได้มีโอกาสรู้จักผู้คนมากมายมากขึ้น ได้ประสบการณ์จริงจากการทำงานจากการฝึกงาน ได้เรียนรู้การปฏิบัติตัวในขณะฝึกงาน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากการฝึกงานมากมาย เข้าใจหลักการทำงานมากขึ้น มีความรับผิดชอบกับงานที่รับมอบหมาย มีความตรงต่อเวลาค่ะ ปัญหาและอุปสรรคขณะฝึกงาน ก็คือระยะเวลาในการฝึกงานนะคะ มีจำนวนน้อยเกินไปค่ะทำให้การเรียนรู้งานได้ไม่เต็มที่ และเครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ มีอย่างจำกัดค่ะ ข้อเสนอแนะ เนื่องจากระยะเวลาการฝึกงานมีน้อยเกินไปนะคะ จึงอยากให้เพิ่มจำนวนวันในการฝึกงานให้มากขึ้น และสมควรเพิ่มเครื่องมืออุปกรณ์ เนื่องจากบางทีเคสสัตว์มีจำนวนมากค่ะ จึงทำให้ทำไม่ทันค่ะ ดิฉัน นางสาว Warangkana MALIPUM รหัสนิสิต 6021601530 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ